สวัสดีครับ เนื่องในโอกาส วันนักข่าว ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมในนามของสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ นะครับ ก็ขอ ว่าวันนี้ในการมา สนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจเพื่อนสื่อมวลชน ทั้งที่เป็นเจ้าของ บรรณาธิการ และก็ผู้ปฏิบัติงาน ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน ทุกคน ทุกแขนงนะครับ ดังนั้นเนื่องในโอกาสวันนักข่าวปีนี้นะครับ ผมจึง อยากมาให้กำลังใจ แล้วก็ให้ สื่อมวลชน ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างพวกเราเนี่ยได้ทำหน้าที่ อยู่ในหลักจริยธรรมนะครับ แล้วก็ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับภูมิทัศน์สื่อ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้อง นำเสนอข้อมูลข่าวสาร ในแพลตฟอร์มหรือในช่องทางต่างๆนะครับ ให้เข้าถึง ผู้รับสารให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถดำรงอยู่ได้ใน วิชาชีพของเรา แล้วก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้ในทางธุรกิจด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางสภาการสื่อมวลชนแห่งชาตินะครับ ก็มีนโยบายมีแนวทางการทำงานที่ชัดเจน นะครับ ในการส่งเสริม พี่น้องสื่อมวลชนทั้งในระดับชาติระดับท้องถิ่นนะครับ ที่จะ สามารถให้ทำหน้าที่ของตัวเอง นะครับ อย่างมีจริยธรรม และก็สามารถอยู่รอดได้ในเชิงธุรกิจนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ อวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปลอดจากโรคระบาดต่างๆนะครับ ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ และก็ขอให้พวกเรามีกำลังใจ สู้กันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ